สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.2 ทุกคน มาพบกันในวิชาประวัติศาสตร์นะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ประวัติและผลงานของบุคคลสำคัญในการสร้างสรรค์ชาติไทยค่ะ ในประวัติศาสตร์อยุธยาและประวัติศาสตร์ธนบุรีล้วนแสดงให้เห็นถึงความเสียสละกล้าหาญอดทนและเข้มแข็งของพระมหากษัตริย์ขุนนางและชาวต่างชาติ ที่สร้างสรรค์ผลงานอันเป็นคุณประโยชน์ต่อชาติไทยมาโดยตลอด ดังนั้น ประวัติผลงานของบุคคลสำคัญของไทยในสมัยอยุธยาและธนบุรีนั้น จึงเป็นแบบอย่างให้แก่อนุชนรุ่นหลัง ที่จะสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติอันเป็นที่รักยิ่งของคนไทยสืบไปค่ะ สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 1 ทรงพระนามเดิมว่าพระเจ้าอู่ทอง เป็นปฐมกษัตริย์แห่งกรุงศรีอยุธยาแห่งราชวงศ์อู่ทอง ทรงสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ทรงนำรูปแบบการปกครองแบบจตุสดมมาปรับใช้ ทรงรับลัทธิเทวราชาจากเขมรมาดัดแปลงให้สอดคล้องกับลักษณะวัฒนธรรมของคนไทยค่ะ สมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 8 แห่งกรุงศรีอยุธยาจากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงปฏิรูปการปกครองครั้งสำคัญ ซึ่งกลายเป็นรากฐานการปกครองของไทยในสมัยต่อมาค่ะ สมเด็จพระสุริโยไทยทรงเป็นพระอัครมเหสีของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พระมหากษัตริย์องค์ที่ 15 แห่งกรุงศรีอยุธยา จากราชวงศ์สุพรรณภูมิ ทรงสละพระชนชีพเพื่อปกป้องสมเด็จพระมหาจักรพรรดิขณะทำสงครามยุทธหัตถีกับพระเจ้าแปรแม่ทัพพม่าค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 18 แห่งกรุงศรีอยุธยาจากราชวงศ์สุโขทัย ทรงประกาศอิสรภาพของกรุงศรีอยุธยาที่เมืองแคลงที่จะไม่ขึ้นต่อหงสาวดี และทรงปราบปรามข้าศึกที่เข้ามารุกรานในพระราชอาณาเขต เพื่อปกป้องราษฎรของพระองค์ให้ร่มเย็นเป็นสุข จนได้รับยกย่องให้ทรงเป็นมหาราชค่ะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยาจากราชวงศ์ปราสาททอง ทรงดำเนินการค้าและสร้างสัมพันธไมตรีกับต่างประเทศ ทรงดำเนินนโยบายทางการทูตด้วยความสุขุมรอบคอบ ทรงให้พระโหราธิบดีแต่งหนังสือจินดามณีซึ่งเป็นแบบเรียนเล่มแรกของไทยค่ะ สมเด็จพระเพทราชา ทรงเป็นพระมหากษัตริย์องค์ที่ 28 แห่งกรุงศรีอยุธยาจากราชวงศ์บ้านพลูหลวง ทรงดำเนินการกวาดล้างอิทธิพลของฝรั่งเศสให้พ้นไปจากอยุธยา โดยจับออกญาวิเชยนหรือคอนสแตนตินฟอลคอนประหารชีวิตค่ะ ออกญาโกษาธิบดี ชื่อเดิมปาน เป็นน้องชายของเจ้าพระยาพระคลังหรือเจ้าพระยาโกษาธิบดี เป็นหัวหน้าคณะทูตที่เดินทางไปเจริญพระราชไมตรีกับประเทศฝรั่งเศสค่ะ ซิมงเดอลาลูแบร์หรือลาลูแบร์เป็นชาวฝรั่งเศสได้รับแต่งตั้งให้เป็น หัวหน้าคณะทูตฝรั่งเศส ร่วมกับเซเบเรเดินทางมาเจรจาเรื่องศาสนาและการค้าของฝรั่งเศสในอาณาจักรอยุธยาค่ะ เยเรเมียส ฟานฟลีต คนไทยเรียกว่าวันวลิต เป็นชาวฮอลันดา เป็นพ่อค้า และพนักงานในบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดาที่ปัตตาเวียค่ะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มีพระนามเดิมว่าสิน เกิดในสมัยพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ทรงกอบกู้เอกราชของไทยจากพม่า ทรงรวบรวมอาณาจักรโดยการปราบชุมนุมต่างๆ ทรงฟื้นฟูบ้านเมืองทั้งด้านเศรษฐกิจสังคม และทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาค่ะ สมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก มีนามเดิมว่าทองด้วง ในปลายสมัยอยุธยารับราชการในตำแหน่งยกหลวงกระบัด เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงสถาปนากรุงธนบุรีก็ได้เข้ารับราชการใน กรุงธนบุรีเช่นกันค่ะ เจ้าพระยาสุรสีห์ มีนามเดิมว่าบุญมา เป็นน้องชายของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก เป็นผู้มีความสามารถในด้านการรบ มีความองอาจกล้าหาญ ได้รับเลื่อนยศเป็นเจ้าพระยาสุรสีห์ สำเร็จราชการเมืองพิษณุโลกค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ